สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon วันนี้มาส่งงานกับ Isuzu D-Max นะครับ สตาร์ทรถครับ สตาร์ทรถขึ้นมานะครับ ติดเป็น Daylight Audi Style Run Flat นะครับ นี่นะครับแจ่มๆเลยนะครับ ไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่ขึ้นมาจะติดเป็นนะครับ Devil Eye ตาแดงนะครับ พร้อม Daylight drop ลงประมาณ 40% นะครับ ขอทางครับ ตัว Daylight ของเราเป็น Turn Running นะครับ ตัวนี้ติดแบบมุมล่างนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ปิด Daylight ครับ ปิดไฟเลี้ยวกลับมาเป็น Daylight เหมือนเดิมนะครับ ต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำนะครับ ตัว Devil Eye ตาแดงนะครับ ดับอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ จะมองไม่เห็นสีแดงเลยนะครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ ปรับเปลี่ยนไปจากของเดิมโรงงานนะครับ มีโปรเจคเตอร์อยู่แล้ว ปรับเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ไบวอก B1 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Phoenix ProLite นะครับ พร้อม LED ไฟสูงนะครับ 1 หลอดนะครับ ดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ นี่นะครับ เส้นคัตออฟคมๆนะครับ แสงเข้มๆ ยกไฟสูงที่สว่างทั้งซอยนะครับ เดี๋ยวดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์แบบนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ